สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มาพบกับครูเจี๊ยบอีกครั้งในรายวิชาศิลปะนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในช่วงปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่ง เด็กๆสบายกันดีนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ คิดถึงครูเจี๊ยบบ้างหรือเปล่านะ ตอบออกมาเสียงดังๆเลยค่ะ คิดถึงครูเจี๊ยบเช่นกันค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบก็มีสาระและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ จะเป็นอะไรดีนะ มาติดตามกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้ครูเจี๊ยบก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง My House บ้านของฉัน My House บ้านของฉัน เป็นงานศิลปะวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราว เกี่ยวกับครอบครัว การวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนั้น ผู้วาดต้องการจะสื่อสารอารมณ์ ความรู้สึกของผู้วาดที่ต้องการแสดงออกผ่านผลงานศิลปะค่ะ การวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราว เป็นการวาดภาพจากเหตุการณ์ต่างๆ ของครอบครัว ถ่ายทอดออกมาตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะ มีเรื่องราวอะไรบ้างที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นผลงานศิลปะค่ะ ช่วยกันตอบค่ะ เช่น การวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราว ลักษณะของบุคคลหรือตัวละคร จะทำให้เราทราบว่าใครกำลังทำอะไร เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน หรือการวาดภาพสื่อความหมายของเรื่องราวต่างๆรอบตัว เด็กๆลองมองสังเกตรอบตัวนะคะ เราสามารถวาดภาพสื่อสารเรื่องราวต่างๆได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังสามารถวาดภาพความประทับใจหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เด็กๆประทับใจ สามารถนำมาวาดภาพเรื่องราวได้เช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการวาดภาพครอบครัว My House บ้านของฉันนั้น ครูเจี๊ยบมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องค่ะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ ใครอยากฟังนิทานยกมือขึ้นค่ะ นิทานเรื่องครอบครัวกระต่ายตอนที่หนึ่งค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่งมีครอบครัวกระต่ายอาศัยอยู่ในป่าค่ะ ในครอบครัวนั้นมีพ่อแดง แม่ขาว ลูกใหญ่ ลูกกลาง และน้องเล็กค่ะ ทุกๆวันแม่กระต่ายจะต้องวุ่นวายตลอดวัน ที่จะต้องหาอาหารมาให้ลูกๆ และพ่อกระต่ายกินค่ะ เพราะพ่อแดงจะกินแต่ผักบุ้งค่ะ ส่วนลูกใหญ่ก็จะกินแต่แครอท ลูกกลางก็จะกินแต่ผักกาดขาว ลูกเล็กก็จะกินแต่กะหล่ำปี ส่วนแม่ขาวก็ชอบกินแต่แตงกวานั่นเองค่ะ เฮ้ย แม่กระต่ายจะทำอย่างไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูพูดหน่อยค่ะ พูดออกมาพร้อมๆกันเลยนะคะ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างไรดีนะ ส่วนพ่อกระต่ายมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ลูกๆ ต้องดูแลทางเข้าบ้านและประตูหน้าต่างค่ะ ให้มั่นคงปลอดภัย แต่ต้องกลุ้มใจที่ลูกๆชอบหนีออกไปเที่ยวนอกบ้าน เพื่อดูดวงจันทร์ที่ส่องสว่างไสวในคืนวันเพ็ญ พ่อกระต่ายต้องคอยออกไปตามลูกๆให้กลับมาเข้านอนในบ้าน ให้ปลอดภัย บางคืนพ่อกระต่ายนึกว่าลูกๆกลับมานอนในบ้านแล้ว จึงปิดประตูบ้านแล้วนอนหลับไป พอพ่อแม่กระต่ายต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อลูกๆมาเคาะประตูบ้าน ให้พ่อแม่เปิดประตูให้ เฮ้ย พ่อกระต่ายจะทำอย่างไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูพูดพร้อมๆกันค่ะ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างไรดีนะ ส่วนพี่ใหญ่ต้องรำคาญใจที่จะต้องดูแลน้องๆ ทั้งน้องกลางและน้องเล็กชอบทะเลาะขัดแย้งกัน เล่นกันตลอดเวลา ไหนจะต้องรับหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน น้องๆมักจะทิ้งของเล่นไว้เกิดกาดไปหมดค่ะ เฮ้ย พี่ใหญ่จะทำยังไงดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูพูดพร้อมๆกันค่ะ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างไรดีนะ กระต่ายที่เป็นลูกคนกลางชอบสะสมของต่างๆ ทั้งของสวยงามและของแปลกๆ ของที่ทันสมัย ของที่หายาก แต่ไม่ชอบใจน้องเล็กมักจะแอบมาขโมยของสะสมของพี่ตนอยู่เสมอ พี่ใหญ่ก็ชอบมาย้ายของต่างๆของเธอ ทำให้กระต่ายตัวกลางต้องวุ่นวายหาของอยู่ตลอดเวลา เฮ้ย ลูกกลางจะทำอย่างไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูพูดค่ะ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างไรดีนะ กระต่ายน้องเล็กไม่ชอบใจ ครัวของแม่ขาวมีผักเยอะแยะกองเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นดีเลย มีแต่กระหล่ำปีเท่านั้น ที่หอมและอร่อย ทำไมแม่ต้องเอาผักมากองไว้ในครัวให้สกปรกด้วยนะ ฉันไม่ชอบเลย พี่กลางก็ชอบมาค้นตู้ของฉันอยู่เรื่อย พี่ใหญ่ชอบบ่นน่ารำคาญจัง เฮ้ย น้องเล็กจะทำอย่างไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูพูดพร้อมกันค่ะ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างไรดีนะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ครอบครัวกระต่ายตอนที่หนึ่ง ครอบครัวของกระต่ายเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ครอบครัวของกระต่ายยุ่งเหยิงมากๆเลยใช่ไหมคะ ครอบครัวกระต่าย มีแม่กระต่าย พ่อกระต่าย พี่ใหญ่ พี่กลาง น้องเล็ก ครอบครัวกระต่ายมีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่คะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ ใช่แล้วค่ะ ครอบครัวกระต่ายมีสมาชิกทั้งหมดห้าตัวนะคะ ครอบครัวกระต่ายจะมีวิธีการแก้ปัญหาในครอบครัวของเขาอย่างไร เด็กๆอยากฟังต่อไหมคะ ใครอยากฟังต่อยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากฟังนิทานเรื่องนี้ต่อ ครูเจี๊ยบจะมาเล่าตอนที่สองให้ฟังในบทเรียนออนไลน์ต่อไปนะคะ My House สอง บ้านของฉันค่ะ เด็กๆรอฟังได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การวาดภาพครอบครัวนั้น ครูเจี๊ยบอยากทราบว่า สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ มีใครบ้างคะ ใครนึกออกแล้วยกมือขึ้นตอบได้เลยค่ะ สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ มีใครบ้างเอ่ย ยกมือตอบกันเลยค่ะ หลายคนก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่ มีน้อง และบางคนก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะ อาจจะมีคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา แล้วเด็กๆ ลองนึก ลองนึกถึงลักษณะใบหน้า คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆ มีรูปร่างหน้าตาแบบไหน พี่ของเรามีลักษณะแบบไหน การวาดภาพครอบครัวให้เด็กๆลองสังเกต ลักษณะใบหน้า ท่าทางของแต่ละคน จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราจะวาดภาพ เราต้องสังเกตลักษณะเอกลักษณ์ของแต่ละคนนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เราจะสังเกตนะคะ คือลักษณะของรูปร่างใบหน้าค่ะ รูปร่างใบหน้าของคนนะคะ มีหลากหลายรูปร่าง ได้แก่ รูปวงกลม รูปไข่ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม เพราะใบหน้าของคนจริงๆนั้นมีรูปร่างที่ต่างกันค่ะ ให้เด็กๆหันไปมองรอบๆข้าง อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ มีรูปร่างหน้าตาแบบไหนคะ ใครรู้แล้วยกมือขึ้นตอบได้เลยค่ะ ซึ่งลักษณะของใบหน้ารูปร่างที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะมีรูปหน้าเป็นวงกลม บางคนอาจจะมีรูปหน้าเป็นรูปไข่ บางคนอาจจะมีรูปหน้าเป็นสี่เหลี่ยม บางคนอาจจะมีรูปหน้าเป็นสามเหลี่ยม นั่นเองค่ะ แต่ละคนก็จะมีลักษณะรูปร่างใบหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดูคนในครอบครัวของเด็กๆนะคะ มีรูปร่างใบหน้าแบบใดคะ เวลาที่เราจะนำมาเติมคิ้ว ตา จมูก ปาก จะออกมาในรูปร่างแบบไหน เมื่อเราสังเกตลักษณะรูปร่างใบหน้าแล้ว เป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ การวาดภาพใบหน้าค่ะ การวาดภาพคนเริ่มจากการวาดรูปใบหน้าก่อนนะคะ แล้วเติมส่วนประกอบต่างๆของใบหน้า ตัวอย่างเช่น รูปร่างกลมค่ะ ลักษณะรูปร่างกลมเมื่อเราเติมตา คิ้ว ปาก จมูก ผมสั้นเข้าไปแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะของเด็กผู้ชายนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดู ต่อไป ลักษณะรูปร่างไข่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะเด็กผู้หญิงน่ารักนะคะ ตัวอย่างที่ครูเจี๊ยบนำมาให้ดูค่ะ ส่วนรูปร่างสี่เหลี่ยม ใส่ทรงผมใส่คิ้ว ก็จะได้รูปร่างลักษณะตามนี้ค่ะ ต่อไปรูปร่างสามเหลี่ยม ก็จะได้ประมาณนี้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตรูปร่างลักษณะคนในครอบครัวให้ดีๆนะคะ หรือใครก็ตามที่เราจะวาดใบหน้าต้องสังเกตลักษณะใบหน้า คิ้ว ตา หู จมูก นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราสังเกตลักษณะใบหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดภาพใบหน้าคนที่แสดงเพศหญิงหรือชายค่ะ เพศหญิงหรือเพศชายก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามช่วงวัยนะคะ วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยชราค่ะ การแบ่งภาพเพศสามารถแบ่งได้หลายวิธีนะคะ เช่น ลักษณะการใช้ทรงผม ถ้าเป็นเด็กผู้ชายอาจจะผมสั้นค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็อาจจะผมยาวค่ะ หรือก็ไม่เสมอไปนะคะ บางทีเด็กผู้หญิงก็จะผมสั้นนะคะ อาจจะใช้ลักษณะของขนตา หรือผู้ชายอาจจะเติมหนวดเข้ามา เพื่อช่วยให้การวาดภาพใบหน้าที่แสดงเพศหญิงหรือชาย ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อเราวาดภาพใบหน้าที่แสดงเพศแล้ว สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือคือการวาดภาพใบหน้าบอกวัยค่ะ ผู้คนวัยต่างๆ มีทั้งวัยเด็ก วัยเด็กเล็ก วัยเด็กโต วัยผู้ใหญ่ วัยชรา นั่นเองค่ะ การวาดภาพบอกช่วงวัยก็ใช้ได้หลายวิธีค่ะ ถ้าเป็นวัยชรา ก็อาจจะเพิ่มรอยย่น ทรงผม คนในครอบครัวของเราก็จะเป็นช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ ตัวเรากับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นช่วงวัยที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรู้จักช่วงวัยของแต่ละบุคคลให้ได้ หาเอกลักษณ์และช่วงวัยออกมาใช้นั่นเองค่ะ ในการวาดภาพใบหน้าคน เราควรใช้เส้นแบบง่ายๆ และวาดภาพตามจินตนาการและความรู้สึกของเรานะคะ เด็กๆ จะทำให้ผลงานของเราออกมาดีค่ะ เมื่อเราวาดใบหน้าลักษณะต่างๆได้แล้ว เพื่อให้ภาพสมบูรณ์มากขึ้น เราจะต้องวาดอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องวาดร่างกายด้วยนะคะ ขั้นตอนการวาดร่างกาย เริ่มจากการวาดผู้หญิงก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการวาดวงกลม และสามเหลี่ยมค่ะ ขั้นตอนที่สอง เติมแขนนะคะ แขนอาจจะอยู่ใน action ท่าทางต่างๆ ได้นะคะ แสดงเป็นท่าทางอื่นได้เหมือนกัน เมื่อเติมแขนแล้วขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็จะมาเติมลักษณะของขาหรือเท้าลงไปนั่นเองค่ะ เติมแขน เติมขา และเท้าแล้วขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จะเติมลักษณะใบหน้า ท่าทางเพิ่มเติม รายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นปกเสื้อ แขนเสื้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไหน ใครคิดว่าทำได้ยกมือขึ้นค่ะ เมื่อวาดเด็กผู้หญิงแล้ว ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะการวาดภาพเด็กผู้ชายค่ะ ก็จะมีขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการวาดวงกลมและสามเหลี่ยมค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ช่วงลำตัวเด็กจะสั้นลงค่ะ สั้นลงเพราะอะไรคะ เพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่สำหรับเด็กผู้ชายด้วยนะคะ เพราะเด็กผู้ชายใส่กางเกงค่ะ ขั้นตอนที่สองก็เหมือนกันเลยค่ะ เติมแขน เติมมือ สามารถใช้ท่าทางการวางมือแบบอื่นๆ ได้เลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่สาม เมื่อเราเติมแขน เติมขา เติมเท้าแล้วใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายก็จะเติมกางเกงลงไปด้วยค่ะ เด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะใส่กางเกง ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงค่ะ เด็กผู้หญิงก็ใส่กางเกงได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะวาดเด็กผู้หญิงใส่กางเกง ก็จะวาดลักษณะเหมือนเด็กผู้ชาย ที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ เติมลักษณะใบหน้า ตกแต่งใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการวาดภาพร่างกายแบบง่ายๆนะคะ ให้เรานำมาประยุกต์ในการวาดภาพใบหน้าต่างๆ นำมาผสมผสานกับวันการวาดภาพร่างกาย สี่ขั้นตอนแบบง่ายๆสไตล์เด็กค่ะ และท่าทางที่หลากหลาย คนมีท่าทางที่แตกต่างกันเช่น นั่ง นอน ยืน วิ่ง หรือเดิน นักเรียนสามารถวาดภาพคนที่กำลังทำท่าทางต่างๆ ได้ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆค่ะ สรุป My House บ้านของฉันนะคะ เป็นการวาดภาพที่ถ่ายทอดเรื่องราว เป็นการหยิบเอาเอกลักษณ์ต่างๆของบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ นำมาถ่ายทอดลักษณะเอกลักษณ์ เริ่มจากการวาดรูปร่างใบหน้า เติมส่วนต่างๆของใบหน้า ซึ่งสามารถบอกช่วงวัยและเพศได้ค่ะ แล้วการวาดภาพลักษณะการเคลื่อนไหวต่างๆ ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้การวาดภาพครอบครัว My House หนึ่ง บ้านของฉัน แบบง่ายๆ สไตล์เด็กๆไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การวาดภาพเกี่ยวกับครอบครัว สังเกตลักษณะเด่นของสมาชิกในครอบครัว และกิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกัน เพื่อสื่อเรื่องราวของภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เรามาพบกันอีกครั้งในบทเรียนต่อไป My House สอง นะคะ บ้านของฉัน ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ สีไม้ หรือดินสอสี ยางลบนะคะ ดินสอ เราจะมาวาดภาพครอบครัวของฉันในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับในบทเรียนนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆไม่ต้องส่งผลงานมาทางบทเรียนออนไลน์นะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามที่ครูเจี๊ยบแจ้งไว้เลยค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ พร้อมกับนิทาน เรื่องครอบครัวกระต่ายตอนที่สองค่ะ คุณครูจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ สู้ไปด้วยกัน ดูแลตัวเองด้วย สำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ